ลืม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 
ครับวันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์ก็จะมารีวิวคอสโมนะ เดี๋ยวผมจะเริ่มตั้งแต่ สอง ทางนะครับ สาม ทางแล้วก็ สี่ ทางว่ามีรุ่นไหนกันบ้างนะสำหรับครอสนะครับผมก็จะเป็นรุ่นที่ว่าจะต้องใช้ pre เข้ามาเปิดก่อนนะครับ หรือว่าจะใช้มิกเซอร์เข้ามาเปิดก่อนนะครับผมก็จะเริ่มที่ สอง ทางนี่ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น วี ไอ พี สอง way นะครับ ตัวนี้จะเป็นใหม่ล่าสุดเลยนะครับของ Storm Sound System ของเรานะครับผมก็เป็น สอง ทางแต่ปุ่มทำไมมันเยอะจังนะครับผมตัวนี้ผมทำออกมาใหม่นะครับผมเดี๋ยวจบ สอง ทางนะครับ ผมจะพาไปดู สาม ทางต่อด้วย สี่ ทางว่าเรามีรุ่นไหนและราคายังไงบ้างนะครับ อัปเดต อ่าเดือนนี้ก็สิงหาแล้วนะครับผม สองห้าหกเจ็ด นะครับผมก็อัปเดตรุ่นใหม่ให้ลูกค้าได้ดูกันนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผม เป็น สอง ทางเนาะ สอง way วี ไอ พี นะครับผมตัวนี้จะเบสนะครับ อันนี้เป็น volume เบสครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นความถี่เบสนุ่มแข็งนะอยู่ที่ตัวนี้ ตัวนี้เร่งเสียงนะครับ นุ่มแข็ง และตัวนี้เบสจะมี boost นะครับ จะมี boost เพิ่มความแรงนะครับ อ่า อันนี้สำหรับรูเบสของคอสสองทางนะครับ เป็นสเตอริโอนะครับ แต่ว่ามีปุ่มปรับชุดเดียวนะครับ เพราะว่าเราจะทำให้มันปรับเท่ากัน ไม่ต้องปรับสองฝั่งสามฝั่ง เพราะบางท่านถามบอกว่าทำไมไม่ปรับแยกกันนะอ่าถ้าถ้าแยกกันจะเป็นคอร์สธรรมดานะ ของเราจะเป็นคอร์สโมนะครับ เป็นคอร์สโมนะครับผม แล้วก็ ต่อมาจะเป็นกลางกับแหลมนะครับ แยกนะ ทุกทีกลางกับแหลมเนี่ยมันจะเร่งรวมกัน แล้วเราปรับความถี่ แต่ตอนเนี้ยผมจะให้ทำกลางเนี่ยกับแหลมมันแยกกันแต่ออกรูเดียวกันนะ บางทีลูกค้าบอกว่าอยากได้แหลมเยอะเราก็เร่งแต่แหลมนะเข้าใจไหมครับ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้กลางเยอะแหลมพอแล้วเราก็เร่งแต่กลาง มันจะอิสระครับ แต่ว่ามันเป็นกลางแหลมรวมนะครับสำหรับสองทางนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดู
อย่าไปมารึ
นี่ นี่ครับ เราเปิดแหลม เยอะน้อย อันนี้เสียงแหลมเราก็คัดก่อน เล็กใหญ่นะฮะ อันนี้เล็กซิบซิบก็มาฝั่งนี้นะฮะ อ่า ส่วนกลางเราอยากได้เยอะแค่ไหนเราก็เติมเข้าไป
ไอ้ความยากนามันเอ่ยกันเรือเมืองจากปุกยี่ชายเชื่อทางเพื่อนไอ้บินกันเดินเกเจเรือเสียเวียกลงระใสสมัยสองในที่มอเตอร์ไซค์จริง
คือมันปรับแยกกันนั่นเองนะครับ กลางเราจะเอาเยอะแค่ไหนก็ได้ แหลมเราเยอะแค่ไหนก็ได้ แล้วก็เอาเราเอาไปรวมกันอันนี้เบส
เสื้อโตข้างโลมันเคยชี้ทางเป็นโตพอสราตามสลาข้างเรา จงคุณตาสระคู่สระเข้า
ก็ตอบโจทย์เลยเป็นคอสโมของเราอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันบ้างนะครับผม ด้านหลังจะเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับเป็น Input นะครับขาเข้านะครับก็ไม่ว่าจะเป็น Mix หรือว่าคอสหรือว่ามี อี คิว นะครับก็มาเข้าอันนี้ครับ Right Left นะครับเราก็เขียนเรียบร้อยนะครับ อ่าเบสนะครับอันนี้เรารวมกันนะครับเบสอ่า แอล อาร์ นะครับอ่า แอล อาร์ เรียบร้อยอันนี้กลางแหลมเรารวมกันนะแต่ละตอนเราปรับเสียงเราปรับแหลมแยกได้กลางแยกได้นะครับอันนี้สิ่งที่ผมทำตอบโจทย์ให้ลูกค้านะครับตัวนี้จะเป็นสองทาง วี ไอ พี นะจะเป็นแจ็ค เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับตัวนี้นะครับผมก็ประมาณนี้ใครสนใจก็ตัวนี้อ่าลืมบอกราคาเลย สองพันเก้าร้อย นะครับรวมส่งเก็บเงินปลายทางถึงหน้าบ้านนะต่อหนึ่งตัวนะครับ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะฮะ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับผมก็ได้ไปสวยๆแบบนี้เลยสำหรับคอร์สสองทาง วี ไอ พี Storm นะครับผมก็เดี๋ยวสำหรับบางคนไม่ได้เล่นสองทางเป็นเล่นสามทางเป็นเล่นสี่ทางเดี๋ยวมาติดตามชมกันต่อเลยครับ ปึ๊บอ่ามาต่อนะครับผมสามทางนะตัวนี้สามทาง นะสามทางจะมีสองรุ่นนะครับจะมีสองรุ่นเดี๋ยวตอนนี้ไฟมันจะเยอะหน่อยนะเดี๋ยวผมปิดไฟก่อน ไฟมันจะค่อนข้างเยอะนะครับผมสามทางจะมีสองรุ่นนะเดี๋ยวผมอธิบายว่า มีอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวฟังเสียงสามทางก่อนนะครับผม นี่ครับสามทางนะครับมันจะแยกเสียงอิสระนะเดี๋ยวผมปิดตัวบนก่อนนะครับผมจะมีไฟวิ่งนะครับสองทางไม่มีไฟวิ่งนะครับสามทางจะเพิ่มไฟวิ่งแล้วบูสต์ความแรงนะครับจะมีทั้งสามเสียงเลยแต่ตัวสองทางจะมีแค่เบสอย่างเดียวนะครับผมตัวนี้ก็จะแยกเลยนะครับแหลมกลางเบสนะครับตัวนี้จะมีสองรุ่นนะครับ อ่าฟังเสียงแหลมก่อนครับเสียงเหมือนกันนะครับแต่เดี๋ยวผมจะไปบอกว่าลูกเล่นมันไม่เหมือนกันตรงไหนนะเสียงเดียวกันนะฮะ อันนี้สำหรับแหลมนะเราปรับเล็กปรับใหญ่ได้ถ้าเราชอบเล็กๆก็มาทางนี้นะ หยาบๆก็ไปทางนี้นะครับ กลางก็เหมือนกันนะครับถ้าไว้ทางนี้มันจะหยาบนะ อันนี้มันจะใหญ่ นี่เบสครับ ปุ่มนี้ master คุมทั้งหมดนะไฟวิ่งเบสวิ่งเบสกลางวิ่งกลางแหลมวิ่งแหลมนะสองตัวนี้นะครับสังเกตดีๆนะครับจะมีข้อแตกต่างกันนิดหนึ่งนะครับผมตัวนี้จะเป็นป้ายไฟตัวนี้เป็นป้ายสกรีนนะครับป้ายไฟจะเป็นรุ่น วี ไอ พี จะเป็นแจ็ค เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับส่วนป้ายสกรีนธรรมดานี้จะเป็นแจ็ค phone นะครับเสียงเดียวกันนะครับลูกเบสลูกอ่า boost ลูกอะไรเสียงเดียวกันหมดนะครับนี่ครับแต่ราคามันจะแตกต่างกันด้วยนะครับผมนี่เอาให้ดูด้านหลังนะครับ อ่ารุ่นสามทางธรรมดา นะครับตัวบนจะเป็นแจ็ค phone จะถูกกว่านะส่วนรุ่นสามทาง วี ไอ พี จะเป็นแจ็ค เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับจะแพงกว่าแล้วก็รุ่น วี ไอ พี จะมีสวิตช์โยกสองทางให้สำหรับลูกค้าที่อยากเล่นสองทางไอตัวเมื่อกี้นะครับไม่มีไฟวิ่ง นะครับไม่มี boost ทุกตัวนะครับ เรามาใช้ตัวสามทาง วี ไอ พี นี้โยกเป็นสองทางได้แล้วเราเสียบที่กลางแหลมนะครับเราจะปรับเบสกลางแหลม อิสระเหมือนตัวเมื่อกี้เลยนะครับผมแต่ว่าเราสามารถเล่นสามทางได้ไม่ว่าจะ horn หรือกลางนะครับในรูกลางเนี่ยเล่นได้ทั้งหมดนะครับผม ประมาณนี้อ่ะมาดูราคากันบ้างนะครับ ตัวสามทางตัวนี้นะครับเป็นตัวเขาเรียกว่าตัวธรรมดานะครับจะเป็นแจ็ค phone นะครับสำหรับบางท่านก็ใช้แจ็ค phone นะเพราะว่าเราจะไม่เลือกนะว่าใครจะใช้อะไรเรามีให้ตอบโจทย์ทั้งสองตัวตัวที่ใช้แจ็ค phone นะครับตัวสามทางนะครับผม ธรรมดานะ สามพันห้าร้อย บาทรวมส่งเก็บปลายทางนะครับเพราะว่าราคาที่ผมแจ้งไปเก็บปลายทางแล้วผมดูแลรับประกันตลอดชีพนะครับไม่ต้องห่วงนะครับเรารับประกันให้ตลอดชีพนะ สิ่งที่ Storm soundsystem ทำนะครับ Storm soundsystem by ร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับผมตัวนี้ สามพันห้าร้อย ตัวนี้ล่ะตัวนี้แพงขึ้นมาอีกสามร้อยนะครับเป็น สามพันแปดร้อย บาท สามพันแปดร้อย นะครับคุณพี่อ่าก็จะได้โลโก้ไฟแล้วก็ได้แจ็ค แอล อาร์ แต่เสียงเหมือนกันนะครับเสียงเหมือนกันนะครับ นะครับผมแล้วเดี๋ยวมีการโมด้วยเพราะว่าบางท่านบอกว่าเอาแรงๆได้ไหมโมนะครับเพิ่มตัวละห้าร้อยบาททุกตัวในคลิปนี้นะ แต่ลูกค้าต้องสั่งถ้าเป็นตัว วี ไอ พี โมตรงนี้จะเป็นป้ายไฟสีชมพูแบบนี้นะตอนนี้มันเป็นสีขาวก็จะเป็นตัวธรรมดาแต่ถ้าใครสั่งโมผมจะใส่ไฟสีชมพูจะได้รู้ว่าตัวนี้เป็นตัวโมแต่ตัวโมต้องเพิ่มเงินห้าร้อยบาทเปลี่ยนอะไรนั่นเองนะครับก็อันนี้แล้วแต่ลูกค้าแต่ว่า ปกติทั่วไปเนี่ยก็ใช้ใช้ได้ดีแล้วนะครับใช้ได้ดีปกติแล้วนะครับผมก็อ่ะยังมีสี่ทางอีกนะตัวนี้สามทางได้สองทางได้สำหรับ วี ไอ พี นะ ใครดูไม่ทันยังไงก็โทรเข้ามาสอบถามว่าเอาสองทางสามทางสี่ทาง วี ไอ พี ธรรมดาถ้าบอกธรรมดาผมจะรู้เลยว่าเป็นแจ็ค phone แต่ถ้าเป็น วี ไอ พี มันจะเป็นแจ็ค แอล อาร์ แจ็ค แอล อาร์ นะต่อไปเดี๋ยวไปดูสี่ทางกันบ้างว่าเป็นแบบไหนสำหรับสี่ทางนะผมก็ ประมาณนี้ใครที่เล่นสองทางไม่อยากได้ไฟวิ่งก็เล่นตัวล่างสุดนะครับ สองพันเก้าร้อย นะแต่ถ้าอยากได้ตัวจบ สามพันแปดร้อย นะเพิ่มเงินอีกนะครับแล้วจะได้ชุดปรับที่เต็มที่กว่าและมีไฟวิ่งด้วยอ่ะเดี๋ยวไปดูสี่ทางกันต่อ อ่ะตัดมาที่สี่ทางแล้วนะครับผมนี่สี่ทางของเราก็จะเป็นเหมือนสามทางตัวเมื่อกี้เลยนะครับผมจะมีสามล็อกเลยนะครับจะเพิ่ม horn ขึ้นมาอีกนะ boost มีเหมือนเดิมทุกเสียงไฟวิ่งนะครับสี่แถวนะก็สามทางก็จะไปวิ่งสามแถวสี่ทางก็เป็นไฟวิ่งสี่แถวนะครับผมสี่ทางเนี่ยตอบโจทย์ได้เลยนะตัวนี้จะเป็นตัว วี ไอ พี พอดีตัว jack phone หมดนะถ้าตัว jack phone ก็จะเหมือนตัวสามทางเมื่อกี้เลยนะครับจะเป็น jack phone นะครับตัวนั้นจะราคา สามพันเก้าร้อย จะเป็นป้ายสกรีนเหมือนสามทางเลยแต่ว่ามีอันนี้ล็อกสี่อันเหมือนกันนะครับผมจะราคา สามพันเก้าร้อย นะครับสำหรับสี่ทางนะครับแต่ตัวนี้เป็น วี ไอ พี นะครับจะเป็นสี่ทางจะเป็นป้ายไฟแล้วเป็นแจ็ค เอ็กซ์ แอล อาร์ ด้านหลังแบบนี้นะครับนี่เปิดมาแล้วก็จะสวยแบบนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวดูข้างหลัง อันนี้ด้านหลังนะจะเป็นแจ็ค เอล อาร์ เข้าแล้วก็จะมีแหลมนะครับกลางนะครับ horn เบสนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ถ้าใครสั่งเพิ่มเล่นสองทางสามทางก็สามารถใส่สวิตช์โยกได้ตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่เล่นสามทางอยู่แล้วแล้วอนาคตจะเพิ่ม horn นะหรือว่ามี horn อยู่แล้วจะเพิ่มกลางอันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าเลยแล้วสามารถเล่นสองทางได้ด้วยนะครับผมถ้าเจาะสวิตช์โยกเพิ่มขึ้นไปนะพอเราโยกเล่นสองทางนะกลางกับแหลมมันจะรวมกันแล้วก็เป็นเบสสำหรับคนที่เล่นกลางแหลมรวมอยากเพิ่ม horn ใช้คอร์สตัวไหนดีผมแนะนำตัวนี้เพราะว่า แต่ต้องสั่งเพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับในการเจาะสวิตช์โยกนะ พอเราเล่นกลางแหลมรวมแล้วรูนี้จะเป็นรู horn ทันทีนะครับเราก็จะมีเบส horn กลางแหลมรวมหรือว่าจะเบส horn กลางแหลมก็อันนี้แล้วแต่ลูกค้านะครับผมตัวแจ็ค เอล อาร์ วี ไอ พี ตัวนี้จะ สี่พันสองร้อย บาทนะใครเจาะใส่สวิตช์โยกเพิ่มหนึ่งร้อยจะเป็น สี่พันสามร้อย นะแต่ถ้าเป็นตัว jack phone นะครับ สามพันเก้าร้อย นะครับผมไม่เข้าใจไม่เข้าใจตรงไหนก็โทรเข้ามาสอบถามอ่ะเดี๋ยวให้ฟังเสียงนะครับเสียงก็จะเหมือนสามทางครับแค่เพิ่มเพิ่ม horn ขึ้นมานะผมแล้วก็ตัวนี้จะไม่ได้เจาะรูสองทางไว้แต่ลูกค้าต้องสั่งเพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาทนะแต่ถ้าใครเอา jack phone ก็ สามพันเก้าร้อย เนื้อเสียงเดียวกันนะไฟวิ่งเหมือนกันนะครับผม อ่าฟังแหลมก่อนครับ นะของผมแหลมก็จะวิ่งแหลมนะอันนี้แหลมอันนี้กลางอันนี้ horn จะจะวิ่งแยกนะ อยากได้เล็กก็มาทางนี้ครับ อันนี้จะเป็นบูทนะครับอ่าต่อไปกลางครับ
วางนั่งลานแผงลอยปากนิดจมูกหน่อยดังลอยบวมมาแล้วราคารังสิตเชื่อมจิตใต้เนื้อมีก๋วยเตี๋ยวเรือตั้งแต่เหนือสุดใต้วันเสาร์และวันอาทิตย์แฟนก็คิดมาก
นี่กลางวิ่งกลาง อันนี้ฮอนครับ
เลิกขายเร่พอ ที่ริมทางระหว่างที่ดาวมีแต่แม่สาวหน้าขาวผิวผ่อง ราคาราคาราคาไป
นี่เบสครับ
เธอแสงให้จิตริบรอ รอยยิ้มเมืองงาม ยอดพงไม่ใช่ไว้พงจอดรถลงมามองแต่งเล็กแต่งใหญ่ไม่ว่าขายเป็นตับเจ้าของตอนรักเธอลอยยิ้มยอม
ก็ประมาณนี้นะราคาที่ผมแจ้งไปนะครับลูกค้าสามารถเก็บปลายทางได้เลยนะครับแล้วก็ ดูแลรับประกันตลอดชีพนะครับผมส่วนใครอยากได้แรงนะครับอยากได้ แบบว่าไม่เหมือนคนอื่นนะอันนี้คือผมทำทั่วไปเนี่ยมันแรงปกติอยู่แล้วนะแต่บางท่านนะอาจจะแบบผมเอายังแรงสุดๆอัพความแรงห้าร้อยบาททุกตัวนะเพิ่มห้าร้อยบาทนะก็เรามาคุยกันว่าอยากได้ตัวไหนอัพความแรงนะผมทำให้ได้ทุกตัวนะครับสำหรับคอร์สนะครับก็ประมาณนี้ใครสนใจก็ติดต่อเบอร์โทรตามนี้เลยนะครับศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ ศูนย์ หก ห้า สี่ ศูนย์โทรเข้ามาได้เลยสั่งซื้อสองทาง สามทางโมสามทาง วี ไอ พี นะครับสี่ทาง โมสี่ทาง วี ไอ พี นะครับเสียงเดียวกันแตกต่างที่เรื่องกล่องแล้วก็ออปชันด้านหลังเป็นแจ็ค เอ็กซ์ แอล อาร์ แค่นั้นเองนะครับ เพจ Facebook พิมพ์ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะครับผมแล้วก็เบอร์โทรสามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะวันนี้ก็ลาเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปครอสโมต่างๆนะครับรับประกันดูแลตลอดชีพแต่งเสียงฟรีตลอดชีพนะครับผม โอเควันนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับผม
สาวลมโบกคิ้ว โบกคิ้วละพัดคิ้วละลอย ปิ่นพิษอู่ทอง
โอเควันนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ